อยู่ภายใต้โลก Virtual Meeting สัมมนากันแบบออนไลน์ผ่านในฝั่งของพวก Tool เทคโนโลยีต่างๆนะคะก็จะเห็นว่าเราก็จะได้รู้จักในฝั่งของ พวก Tool หลายๆหลายๆตัวนะคะไม่ว่าจะเป็น Zoom WebEx หรือว่าจะเป็นในฝั่ง GoToMeeting Microsoft Teams เหล่านี้เป็นต้นค่ะ นั่นคือบ่งบอกว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะในเรื่องของวิธีการทำงานมองว่าเอ้ยมันจะต้องแบบมาเจอกันจะต้องเข้าออฟฟิศก็กลายเป็นว่าเอ๊ะเราก็ทำงานจากที่บ้านก็ได้นะคะ ก็คือเป็นมีคำใหม่ขึ้นมาก็เป็นลักษณะของ work from home นะคะ ดับเบิลยู เอฟ เอช นั่นก็คือเป็นที่มาของวันนี้ว่าเอเนี่ย หลังจากที่เราเนี่ยเริ่มเป็นในฝั่งของโควิด outbreak ก็เกิดจำความได้เราก็ประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มีเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเฟสสี่เฟสห้าจนทั้ง release มา เริ่มเฟสแรกนี่คือเราจะ response ยังไงเจอมาเสร็จปุ๊บโอเคทุกคนจะต้องอยู่ในบ้าน หลังจากนั้นเราจะ reset การทำงานรูปแบบใหม่อย่างไร ก็คือโอเคการทำงานในแบบ work from home สิ่งที่มองข้ามไม่ได้ก็คือจะเรื่องของการรักษาความปลอดภัย เพราะเนื่องจากว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่า คนที่เข้ามาเข้ามา login เข้ามา access ในองค์กรใน infra ของเราเนี่ย ใช่เป็นในฝั่งของ พนักงานเราหรือเปล่า ลูกค้าเราหรือเปล่า partnership เราหรือเปล่า มันก็จะเป็นจังหวะดีนะสัที่ว่า หลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรก็เริ่มมองว่า ตอนนี้ เทคโนโลยีเป็นสิ่งสำคัญ เพราะถ้าเกิดว่ากรณีที่เราวันหนึ่งเกิดมีโควิดยี่สิบโควิดยี่สิบขึ้นมาอีก เราจะทำยังไงเราจะตั้งรับกับมันยังไงนะคะหนึ่งเรามีความพร้อมแล้วหรือยัง tool ที่ใช้มีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นคือในฝั่งของ M.TECH เองเนี่ยเรามองว่า คือในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของพวก cyber crime โจรกรรมในโลกไซเบอร์อาชญากรรมในโลกไซเบอร์ cyber attack แฮกเกอร์ต่างๆเขาก็ไม่หยุดทำงานเหมือนกัน เขาก็มีวิวัฒนาการเหมือนกันว่าโอเคแล้วฉันจะสามารถที่จะ steal ข้อมูลจะเอา password อะไรยังไงนะคะเพราะฉะนั้นคือในส่วนของ M.TECH เองเนี่ยเรามองว่า ในเรื่องจากว่าในฝั่งเนื่องจากว่าในฝั่งของ แฮกเกอร์หรือพวก attack ต่างๆเขาก็มีวิวัฒนาการ แล้วเราจะตั้งรับกับมันยังไงนะคะเพราะฉะนั้นคือวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เรามีในฝั่งของพันธมิตรของเราเองนะคะก็คือเราก็ได้รับความไว้วางใจจากเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ Activo นะคะ Tanium นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Silverfort Netscope นะคะที่มามา response กับในเรื่องว่าเราจะตั้งรับกับมันยังไง กับอีกอันหนึ่งเราก็ได้รับความไว้วางใจจาก McAfee นะคะ Xcipher นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ โทษนะคะ ครบนะคะ ก็คือมีในส่วนของเอ่อในส่วนของตัว McAfee and Cipher แล้วก็ Clickabon นะคะก็คือจะเป็นในฝั่งของ Network เพื่อที่จะมาช่วยทำงานประสานกันนะคะถามว่าในส่วนของตัวในแต่ละตัวเองที่เราเราเรามีมา มันก็จะมีเอ่อ response ในแต่ละเรื่องแตกต่างกันนะคะก็คือจะเป็นลักษณะที่ว่าเออแต่ก่อนเราก็มองว่าจริงๆเราก็ response กับในฝั่งของ standard มาตรฐานของ เอ็น ไอ เอส ที คือเริ่มแรกเขาบอกว่าคุณจะต้อง identify ให้ได้ก่อนว่าคุณมี asset อะไรอยู่บ้างนะคะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บคุณก็ต้องมีการ protect การป้องกันอย่างไร คุณจะปิดประตูบ้านคุณอย่างไรนะคะกับอีกอันหนึ่งในเรื่องของ detect คุณจะรู้ได้ยังไงว่าเออไอเนี้ยเพื่อนบ้านของเรา หรือไอเนี้ยกำลังจะปีนรั้วเข้ามาในบ้านของเรา ก็เรียกว่าเป็นลักษณะของ detect นะคะพอเจอเสร็จปุ๊บมันก็จะมีว่าแล้วคุณจะ response ยังไง เจอเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะเออมีวิธีการอย่างไร หรือจะเฝ้าดูก่อนว่าโอเคดูสิเขาเดินไปไหนเขาทำอะไรนะคะกับอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ recover เกิดเขาเข้ามาเกิดเขามางัดประตูเรา เกิดเขาเอาของออกจากบ้านเรา แผน recover ในเรื่องของแผนประกันยังไงนั่นก็คือเป็นเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมเอ่อ M.TECH จึงมี solution มากมายนะคะคือมันก็จะ response ในแต่ละเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Activo Activo ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวเทคโนโลยีในการที่ล่อลวงเหยื่อล่อลวงไอ้พวกแฮกเกอร์ต่างๆ เพื่อจะมาคอยหาในส่วนของพวกว่าโอเคเขาเข้ามาเพื่อที่จะเพิ่มความรวดเร็วในการค้นหานะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็จะมีในส่วนของตัว Tanium นะคะ Tanium ก็คือจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นการ unify ระหว่างตัว endpoint กรณีที่หน่วยงานหลายๆหน่วยงาน มีพวกเอ่อ asset ต่างๆ มากกว่า สองพัน มากกว่า สามพัน คุณบริหารจัดการยังไง และคุณจะรักษาความปลอดภัยในส่วน endpoint ได้อย่างไรนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่มันก็มีในส่วนของตัว Silverport นะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของการพิสูจน์ตัวตน แต่ก่อนเราจะได้ยินว่า two factor authentication two factor authentication หมายถึงว่าปกติเรา log on เข้าในฝั่งของอาจจะเป็นมือถือ log on เข้า Facebook นะคะเราใส่ password เราเรียก one factor two factor หมายความว่าคุณมี password แล้วมันไม่เพียงพอ มันก็จะมีอะไร something มีเป็น เอส เอ็ม เอส เป็น hardware token เป็น software token generate code อีกอันหนึ่งเพื่อให้รู้ว่าเออเนี่ยใช่กฤษณาใช่คนที่เราเชิญมาในงานวันนี้ เราเรียกว่า two factor ตอนนี้เทคโนโลยีมาใหม่แล้วครับไม่พอ two factor not enough มันต้องเป็น multi factor multi factor ก็คือจะเป็นในเรื่องของว่ามันจะต้องดูพฤติกรรมดูความเสี่ยง เช่นวันนี้กฤษณาเก้า เก้าโมง login จากในฝั่งของ MacBook เก้าโมงครึ่ง login มาจากอิสราเอล คุณมี user คุณมี password คุณมี passcode อะไรเรียบร้อย พฤติกรรมนี้มันไม่ใช่ หรือเอ๊ะคุณ log on มาจากแพลตฟอร์มอื่นที่คุณไม่เคยใช้งาน นี่คือเรียกว่า multi factor นะคะอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาก็คือจะเป็นในส่วนของ Netskope ก็คือจะเห็นว่าหลายหน่วยงานที่มองเอ๊ะจะไปคลาวด์ดีหรือเปล่า พอหลังจากที่มีโควิดเข้ามาเสร็จปุ๊บ สำคัญแล้วล่ะมันต้องไปคลาวด์ เพราะเราสามารถที่จะ work anywhere work จากไหนก็ได้ แต่สิ่งสำคัญก็คือเราจะมองเห็นมันได้อย่างไรเราจัดการยังไง ตัว Netskope ก็มา response ในเรื่องของพวก Cloud Security มาดูในเรื่องของพวก Web Application มาดูในเรื่องของ Data ที่ส่งจากแพลตฟอร์มมานะคะนี่คือเป็นของใหม่ที่เข้ามา ครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเราได้รับเกียรติจากในส่วนของ เทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วนะคะเนื่องจากว่าในฝั่งของเราเองก็คือเราก็มุ่งมั่นพัฒนาในส่วนของที่เป็น Cyber Security เป็นสิ่งสำคัญนะคะเราก็ได้รับเกียรติจาก McAfee ซึ่ง McAfee เองก็คือเป็นผู้นำในเรื่องของในเรื่องของ ความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็น Endpoint Network หรือ Cloud นะคะ สิ่งที่ในฝั่งของ McAfee เองที่เขาเน้นก็คือก็จะเป็นในเรื่องของว่า เราจะ integrate ทำงานร่วมกันได้อย่างไร จาก device สู่ cloud นะคะแล้วเราจะ orchestrate ทำงานร่วมกันได้อย่างไร ในส่วนของ McAfee นะคะ แล้วเราก็มีในฝั่งของ nCipher ที่เป็น Cryptographic Solution การบริหารการจัดการคีย์นะคะแล้วก็จะมีในฝั่งของ Gigamon ก็คือมาช่วยทำให้เรามองเห็น Visibility ในเรื่องของ Traffic Network มากขึ้น ทำให้เราสามารถที่จะ analyze ในส่วนของพวก service ต่างๆได้มากขึ้น นะคะแล้วก็ในส่วนของตัว nCipher จะเป็นในเรื่องของการจัดการคีย์นะคะ ก็สำหรับในส่วนของ M.TECH เองนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะก็คือเราเราประกาศว่าในแต่ละอันเป็นยังไงนะคะวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากเจ้าของผลิตภัณฑ์เพื่อมาแชร์ในเรื่องของตัวเทคโนโลยีต่างๆว่ามันมีประโยชน์กับองค์กรยังไงนะคะ
โอเคค่ะ ขอขอบคุณผู้บริหารของเราด้วยนะคะขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณกฤษณา เขมากรนะคะ Country Manager จากทาง M-Solutions Technology ค่ะ อย่างที่คุณกฤษณาได้เรียนทุกท่านนะคะ วันนี้ถือว่ามาอัปเดตกันค่ะ ในเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านความปลอดภัยในยุค New Normal สองพันยี่สิบ นี้นะคะ แน่นอนว่าเรามีเจ้าของเทคโนโลยีด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับเราถึง สี่ Product เลยนะคะ แล้วก็มีข้อมูลครบแน่นอนให้ทุกท่านในวันนี้นะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณกฤษณาบนเวทีท่านแรกเลยนะคะ แล้วก็ท่านต่อไปค่ะ จากทาง McAfee ค่ะ คุณกนกกรสั่งแก้วจาก Country Manager ค่ะ จาก McAfee นะคะ อันนี้เลยนะคะ ท่านต่อไปนะคะจาก nCipher ค่ะ คุณรุ่งทิพย์วงทวีวัฒน์ค่ะ Country Sales Manager ค่ะ เดี๋ยวตรงกลางเลยนะคะ ขอโทษค่ะจะติดเสียง face shield นิดนึง ต่อไปค่ะ จากทาง Gigamon ค่ะ คุณสุทธิสาจิตภักดีค่ะ Regional Sales Director ค่ะ ตรงกลางนะคะ สุดท้ายนะคะ หนุ่มหล่อท่านเดียวของเราวันนี้ค่ะ จากทาง Attivo Network ค่ะ